ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราคาจริตนี่มันนั่งสมมติกันว่าโรคร้ายไม่เกิดขึ้นกับใจได้แก่อารมณ์ของความรักรักอะไรรักสวยรักงามคำว่าราคาจริตนี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง ได้โปรดทราบว่าจงอย่าตีความหมายว่าราคาจริตนี่หมายความนึงว่าเป็นผู้มากกว่าในใด้านของกามาคุณไม่ใช่อย่างนั้นอย่าตีความหมายแบบนั้นมันไม่ถูกคำว่าราคาจริตนี้หนะักไปในด้านรักสวยรักงามโดยเฉพาะ ในด้านของการมารณมนั้นมาอีกเรื่องหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าเด็กๆเล็กๆที่รังยังไม่รู้จักในการมีคู่ยังรู้จักการแต่งตัวชอบสวยชอบงามหรือว่าคนแก่เล้าเยคลานไม่ไหวแล้วก็ยังต้องการความสะอาด นีอคนสองประเภทนี้ไหวไหมในด้านกามารุมไม่ไหวแต่ว่าใจยังรักสะอาดใจยังรักสวยดังนั้นอาการที่ใจรักสะอาดใจรักสวยจะไปถือแน่ใจว่าเป็นคนมีความมักมากในกามารุมอันนี้ไม่ถูกไม่ตรงตามความเป็นจริง จะต้องถือไปว่าเขาเป็นคนแต่เพียงว่าต้องการความดีเท่านั้นต้องการความสะอาดต้องการความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องจัดให้มันดีไปหมดกีราท่าทางจะเดินจะเหินจะก้าวไปข้างหน้าจะถอยมาข้างหลังจะหยิบเกี่ยวมันต้องสวยททุกอย่าง จะยิ้มจะแยม้มแจ่มใสก็ต้องคำท่าให้มันสวยดีไม่ดีก็ซ้อมสวยอยู่เป็นปกติเดินท่าไหนมนถึงจะสวยมองดูคนท่าไหนมาถึงจะสวยยิ้มท่าไหนมาถึงจะสวยหยิบของมาแล้ววางท่าไหนมนถึงจะสวยว <c oughs> งความไมา่สวยไปหมด จะมาดูสถานที่ที่อยู่ก็แสนที่จะสะอาดสะอ้านแม้จะเข้าส้วมยังต้องผัดหน้าก่อนทาหน้าก่อนเขยญคิ้วเส้อก่อนอย่างนี้เป็นต้นมันสวยจริงๆนี่เรียกว่าเป็นคนรักสวยคนรักสวยประเภทนี้จะถือว่าเป็นผู้มากๆในการคุณย่อมยังเป็นไปไม่ได้ แ่าบรรดาท่านทางหลายถ้าเรื่องความรักสวยรักงามมันเกิดขึ้นเราทำยังไงตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรได้บอกแล้วนี่ว่าเรามีเครื่องแก้กันอันดับแรกองค์สมเด็จพระพักตรวันบรมศาสัาสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกบอกว่าจงใช้กายกตานุสติกรรมฐาน เป็นเครื่องแก้เขาแก้กันยังไงละบรรดาทจานพุทธบริษัทการรักสวยรักงามแก้ที่กายแก้ที่กายเราแล้วก็แก้ที่กายของบุคคลอื่นทำาน้วิจรา,ารณาการสามิสองมีผมขนเล็บปันหนังเมื่อตัดทยไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจาระปัสสาวะ นีลำไส้ครับเพราะโอ้เยอะแยะ,ยะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองว่ามันดับไปไม่ต้องไปนั่งไล่แบบ <c oughs> ถ้าไม่นั่งไล่แบบเจสาโลมานะขาท่านตาอะไรเป็นต้นว่าเินไปแบบเป็นนบแก่นกคุณทองนี่มาเม,ามาื่อมาพิจารณาร่างกายอาการสามิสองประการ ว่านี่มันไม่สวยจริงๆนะนั่นมองดูคนคนเดินมาขานาแต่งตัวแต่งตัวสวยเช้งวับเลยผ้าก็สวยแล้วก็เรียบงามผมก็สวยคิ้วก็สวยขนตาก็สวยปากก็สวย ยิ่งโม้ก็สวยตายก็หยาดเยื่อเยื่อจริงและเยื่อแต่งก็ไม่รู้เป็นอันว่ามองอะไรแล้วมันสวยไปหมดมันดีจริงจริงความจริงของสวยนี่น่ารักนี่เรามองกันได้ตาเนื้อแล้วก็มองแบบคนฉลาดเราะว่าฉลาดหาความสวย หรือว่ามองแบบชาวโลกชาวโลกเขาเห็นก็ว่าสวยแต่เราไม่อย่างนั้นเราเป็นคนจะไปพระนิพพานนี่ถ้าเราไปมองแบบชาวโลกเราก็เจ๊งเจ๊งตรงไหนแล้วเจ๊งตรงที่เราหาสวยพบไปแล้วสิจบกัน <c oughs> ตอนนี้ถ้าเราตามมองตามแบบ ธรรมะตามแนวของพระพุทธเจ้าที่ระยะเข้าเป็นพระศสดาบันหรือดีไม่ดีตรงมองไม่สวยนี่นะมันไปชนนาภาดาหันเข้ามาอะไรก็ไม่รู้นี่จะบอกให้การแก้จิตจะได้อย่างออกจากกำลังออกจากใจวิธีแก้แบบนี้ถ้าแก้เป็นระบรรดาท่านทั้งหลายแก้เปินไป กำลังแก้เปลินๆคิดว่าเราจะเอาแค่ประสงดาบัน <c oughs> แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นดีไม่ดีไปชนปังเอาอารหันต์เข้าไปเลยแล้วเสร็จ <c oughs> คิดว่าอยาเป็นประสงดาบันที่ไปชนอรหันต์เข้าแล้ว <c oughs> เลี้ยวซ้ายมองขวาหาอะไรไม่ได้เลยเป็นเราเป็นของเราไม่ไหว เป็นอันว่าไม่ไหวได้กำไรมากเกินไปแล้วก็อย่าตกใจบรรดาทจานพุทธบริษัทเรื่องกำไรแห่งความดีนี่เราต้องการนี่มาว่ากันไปตามแนวแนวทางนี้องค์สมเด็จพระบิดิตมานทรงสอนให้พิจารณาร่างกายว่ามีอาการสามสิบสองเต็มบริความสกปรก ยังมีชีวิตยอยู่ก็สกรปรก <c oughs> ตายแล้วก็สกรปรกนี่เราพูดควบกันถึงมรณานุสติกรรมฐานแต่ไม่ใช่ควบกันถึงอสุปกรรมฐานไปเลยสิบเอ็ดอย่างนี้ใช้พร้อมกันคพื่อสุปติดกับกายกตจานุสติไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยทีละหนึ่งให้มันเปลืองเวลา นี่เราคุยกันแบบปฏิบัติที่เอาจริงมองดูคนเห็นคนเป็นศพเห็นคนเป็นสุวมนี่พูดอย่างนี้ถูกใจท่านหกเล่าวท่านมองดูตัวของท่านที่ว่ามันสกรปรกหรือสะอาดร่างกายเขาเชื่อบ้านที่เรารักก็เห็นว่าสวย หาความจริงให้พบว่ามันสกรปกรกและสะอาดลองขยับขยับดูสักนิดแปลกโดยเข้าไปใกล้ๆหากว่าเราเป็นผู้ชายเราชอบใจในสตรีก็ยื่นไปให้ยอดนารีเพราะว่าคุณขารับตรงบ้วนน้ำลายลงมาในมือผมสิ หามว่าท่านเป็นสตรีก็ไปหาท่านสุภาพบรุรุษที่ท่านชอบใจหาว่าเห็นว่าเขาดีเขาสวยเขาสมาัครควรการเป็นคู่ครองแบมือออกไปบอกว่าคุณนี่คุณลองบ้วนน้ำลายใส่มือฉันดูทีแล้วก็เราก็เอาน้ำลายเข้ามาดูก็จะอาจเรืสกปรก ถ้ายังคิดตก่าน้ำลายนี่คงจะสะอาดเพราะความรักเป็นเครื่องบังใจแต่นี้เอาใหม่ย่องเข้าไปอีกบอกคุณตุนนาถายอุจาระลงในมือฉันหน่อยแล้วก็เราก็เอาอุจาระนั่นแหละความจริงอุจาระนี่ก่อนที่จะเป็นอุจาระมันเป็นอาหารชั้นยอด ตอนที่จะบริโภคอาหารเขาเลือกแล้วเลือกอีกต้องดีแล้วดีอีกดีไม่ดีเข้าแกงจานละสองบาทสามบาทนี่กินไม่ได้ต้องไปเอาอาหารที่มีรสใหญ่มีราไคใหญ่มีสถานที่ใหญ่จัดว่าเป็นของเลิศของแบ้เสินจริงกันน,นี่เป็นอันว่าอาหารประเภทันเป็นชั้นเลือกที่เลือกแล้วเลือกอีก ว่าเป็นของดีของพระเจริญตอนนี้เราทำยังไงล่ะเราก็ยังขอเข้ามาสิอย่าไปขอทางหน้าเราขอทางท้ายบอกว่าอาหารที่คุณบริโภคเข้าไปนั่นแหละลองถ่ายออกมาใส่มือฉันดูสังนี้แล้วเราก็ดีใจบอกเออนี่เราไม่ต้องลงทุน เขาลงคุณเกือบแย่จ่ายสตังค์เกืบแย่แต่ว่าแพ้เราเมื่อนำมาหาเก่ามันได้เราก็กินให้สบายเพราะว่าของเลิศนั้นเลิศทางนั้นที่เขาหามันได้ด้วยราคาแพงกินไหวไหมล่ะบรรดาท่านพุทธบริศท่าลองนึกดูไหวไหมเอาคนที่เราเรียกว่าสวยและคนที่เราเรียกว่ารัก ให้เขาถ่ายอุจาระใส่ลงมาในมือเราอุจาระมันเป็นอาหารนี่เขากินเข้าไปเราไม่ต้องลงทุนได้มาแล้วแล้วก็กินเข้าไปมั่งไหวไหมเห็นท่าจะบอกว่านี่อีตาล้านนี่น่าตัวลมไม่ดีซะแล้วดีไม่ดีแต่หัว, <c oughs> หวล้านนี่คงจะเป็นโรคบาดทะิจคิดบ้าบ้าบอาย ให้คนขี้ใส่มือแล้วมากินเนี่ยใครเขากินกันล่ะมนุษย์เนี่ยเขาไม่กินกินมีแต่หมูกับสุนนักมันชอบถ้าว่าต้นน้ำหลคิดว่าตาลานนี่บ้าแล้วก็จะลงคิดกันใหม่ว่าอาหารนั่นได้อุจจาระนันมันมาจากไหนว่าน้ำลายมันมาจากไหนปัสสาวะมาจากไหน มันอยู่ที่ไหนจะมาลงอยู่ในมือของเราได้มันอยู่ในร่างกายเขาคนเราคนที่เรารักใช่ไหมนี่เรามองกันดูย่อๆเป็นแค่นี้ก็แล้วกันแล้ยิ่งไปขน,นั้นเราเอาปปัจจตหวะก็ดีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองก็ตามหรือว่าเวลาที่ร่วมรัก สิ่งที่หลั่งไหลออกมาจากกายมันเต็มไปด้วยความสุกโปรกทุกสะอาดนี่พูดเก้ามากเกินไปไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าเป็นสิ่งที่ท่านประสงคน์นี่จะหาว่ามากเกินไปมันก็ไม่ได้มันสะอาดหรือสกปรกอาหารทุกประเภทจะเป็นอาหารกายอาหารใจก็ตาม คือผัสสะหาณาหายคือการผัสสะการถูกต้องก็าตามเราต้องเห็นว่ามันดีเราจริงจะต้องการแต่ว่าสิ่งที่ต้องการนั้นเวลาเลิกต้องการแล้วไม่ไหวรีบล้างรีบอาบน้ำชำระร่างกายบนว่าสกปกรกแล้วก็จะเอาอยัางไงกันแน่ละ่ะ เราจะเห็นว่าสกปรกหรือว่าสะอาดนี่เราวันนั่งดูคนที่เป็นๆกันเป็นอันว่าถ้าเรามีความฉลาดสักนิดมีจิตไม่เมามันในความรักสวยรักงามเกินไปเราก็จะมองเห็นกายของเราและกายของบุคคลอื่นที่ยังไม่ตายมันเต็มไปด้วยความสกปรกนี่การพูดนี่เป็นการแนะนำ คิดเท่านั้นคิดหาความสกปรุกให้มันพบตามความเป็นจริงอย่าไปฝืนกฎธรรมดาอันนี้พอคนตายเข้ามาแล้วเสร็จรักกันกระทบคองกันกับตายสามีไปเดินใครพัญญาไปเดินกับใครหึงกันกับตายเพื่อจะฆ่ากันตายหาว่าแยกความรักแบ่งความรัก แลว่านอาใจแต่พอสิ้นลมปรานไปไม่ทันไรไม่อยากจะถูกตัวจะแล้วรังเกียจบ้าสกรปรกนี่ว่าผ่านไปสองสามวันนี่แล้วกันใหญ่เลยไม่อยากมองเข้าใกล้ก็ไม่ได้บนว่าเหม็นอี่ตอนที่อยู่ได้การนำแ,แ้บประคับประคองกับแย่สู่จริงกันอยู่นั่นแหละแต่พอตายลงไป แ้สองสามวันนู่นเดินไกลสักกิโลไม่อยากจะเข้ามาบอกว่าสกปรกนี่แหละสินี่ว่ากันถึงคนแม้แต่สัตว์ตัวต่างๆก็มีสภาพเหมือนกันีน่พูดให้คิดเยังยอ่อๆพูดยาวแล้วมันจะเยอะไปพูดยังไงมันก็ไม่จบ นี่การที่เราใช้เอาสุปธรรมฐา,านด้วยกายกตาหนุสติสมรายการเข้าควบก,กัน <c oughs> พระพุทธเจ้าให้พิจารณาหาความจริงให้พบว่าสิ่งที่เราเห็นว่าสวยว่างามเนี่ยความจริงมันไม่ใช่คนเราทุกคนต้องการความจริงแต่ถ้าว่าชอบหลอกตัวเองมันไม่เป็นเรื่องเลยเวลานี้ไม่ไหวจริงๆ ดูคนเขาแต่งงานหน้าดูคนเขาแต่งกายกันแม่เห็นแล้วก็อ่อนใจที่มันเป็นนุ่มเร็วป่าแต่เป็นนุ่มช้าวกว่าก่อนอีกสักนิดเดียวเห็นจะต้องโกยอ้าวออกเล่าถนนทุนทางไปเลยความจริงในตาดีๆเนี่ยเอาอะไรมาทาหรือเหมือนกับผีหลอก หนังตาเขาขาวทา้ะดำปื้อไปเลยขนตาปกติมันไม่สวยแม่จะปลูกขนตามันก็ปลูกสนามหญ้าในสนามผู้ชายก็โอ้โหสวยเหลือเกินเอาทรงหมาจูมาใส่เขาให้แม้ผมนุ่มร่ามุงรังไปหมดแต่ว่านี่หยาดเลนะือ ว่าคนพูดนี่เป็นคนโงส่สำหรับโลกมองอะไรแล้วมันไม่สวย,ยดูข้างนอก,กะทะลุไปถึงข้างในกำลังใจมันสิ้นแล้วความรักในรูปโสมนมพัน ถ้าว่ากําลังใจเขาบรรดาท่านพุทธรบริษัททุกท่านเกิดเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายในร่างกายของคนในสัตว์แม้แต่วัตถุเห็นว่ามันเป็นของสกปรกไม่ปราถนาจะประคับประคองไม่ปราถนาจะตะนุตน้อมพูดง่ายง่ายไม่อยากรักจะมันสกปรกจะรักกันยังไงได้เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายเห็นว่าไม่เป็นเรื่อง นี่คืนคบไว้ไว้กับเปลืองเวลานอกจากว่ายาสกรปรกแล้วไม่เท่านั้นเจ้าร่างกายเราดีร่างกายคนอื่นก็ดีมันยังสร้างความระยำไว้ให้อีกเพราะอะไรล่ะเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วนี่นอกจากยะสกระปรกเราต้องขัดจีวิวันอยู่ทุกวันความสกปรกมันก็ยังหลั่งไหลออกมาได้ทุกวัน เราป้องกันให้คนอื่นเขาถึงความสกรกมันก็ยังจะโผล่ไม่เขาเห็นอยู่นั่นแหละเลยนายเสียทรัพย์สินเพื่อป้องกันความสกปรกสักเท่าไหร่มันก็ไม่หยุดยัง้งสกปรกแล้วก็ยังไม่พอจากนั้นก็มีอะไรอีกมันยังม,ม,ยงมียังมีสภาพความกับกรอกเป็นปกตินี่นะสิ สิ่งที่ไม่ควรครบของร่างกายมันเป็นอย่างนี้คนเราถ้ามีสภาพกลับกรอกเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เราก็ไม่คบก็ถือว่าเลวและเจ้าร่างกายไรย,ยำนี่มันก็เหมือนกันมันมีอะไรน่าครบตรงไหนบ้างล่ะหาอะไรน่าคบไม่ได้เลยสกปรกก็แสนยจะสุกปรก ยังมีการเสื่อมตัวลงไปทุกวันความเปล่งปลั่งเป็นหนุ่มเป็นสาวร่างกายเจริญมีเรี่ยวแรงดีเป็นที่พอใจสำหรับ,บ,บเราแต่เปล่าเราก็จะบจคาุณจะไม่ทรงอยู่ตามที่เราต้องการเกินไหลเลยลงไปทุกวันหาความแก่หาความทุกโสม ผมที่ดำๆเขากลับขาวตายยาวกับสั้นฟันดีๆก็โยกโครงก็หักก็หลุดหูดีๆก็แักจะฟังอะไรไม่ถนัดร่างกายที่ตึงปลังสมัยก็แทจะโก่งเหี่ยวแห้งลง <c oughs> นี่แปลการของความเสี่อมที่เราไม่ต้องการทะลุบำรุงด้วยอาหารยารักษาโรคทุกอย่างดีไม่ดีทั้งอาจทั้งอบทั้งนวดด้วย มันก็ไม่ยักยั้งความเสื่อมตัวมีร่างกายนอกจากจะสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยความชั่วไม่มีการตรงตัวที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอนิจจในเมื่อมันสกปรกยังไม่พอแถมยังไม่เที่ยงหาความแน่นอนอะไรไม่ได้มีการสกัดก,กรับกลอกด้วยการทัรง้งปวงอย่างนี้อยากคบอะไรกับมันได้ นอกจากว่าจะมีความไม่เที่ยงมีความเสี่ยมตัวตัวลงทุกขณะยังแบกเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาอีกนั่งคือความทุกข์ทุกข์จากความหิวหนักมากที่สุดมันต้องการกินอะไรละ่ะหาให้ไม่กินมันจะได้อิ่มอิ่มแล้วมันไม่ยักคอ นระยะไม่นานมันก็รายงานอีกว่าฉันจะกินอีกจากฉันจะกินอย่างโน้นฉันจะกินอย่างนี้วันนี้ฉันต้องการเปรี้ยววันนี้ฉันต้องการเค็มเวลานี้ฉันต้องการหวานดีไม่ดีกินที่บ้านมันบอกมันไม่เอาไปกินดิเหลาต่างๆมันไอ้ที่ราคาแพงๆดูสิ แล้วก็ไอ้ก,การกินเข้าไปน่ะมันเป็นสุขก็เป็นทุกข์ความจริงการกินน่ะมันไม่ขยจะทุกข์ไอ้การที่จะหามหาเพื่อกินเนี่ยต้อสุขหรือมันทุกข์นี่เรื่องของการกินน่ะไม่มีการจบเราลำบากกันมากกับเพราะสายการกินเป็นสัคขัญเรื่องที่ยุ่งที่สุดที่ใจามากที่สุดก็คือการกิน ความจริงการกินนี่มันมีสองกินกินเพราะกินเข้าไปอย่างหนึ่งกินเพราะการสัมผัสอย่างอาหารพระพุทธเจ้าทรงแบ่งไว้เป็นหลายประเภทจะ่ว่าลิงเวลาอาหารอาหารคือการที่เกินจริงเข้าไปนี่จะยุ่งบอกไม่ถูกผัดจาอาหารกินเหมือนกันกินในทางสัมผัส นึเอกเอาก่นแล้วกันอยู่คนเดียวมันไม่สบายมิอยากอยู่สองคนนั่งบนเสื่อไม่สบายหาที่นั่งให้มันนิ่มนวนเลเรียกว่าภาษาหาหารอาหารคือภาษาตอนนี้อีกอันหนึ่งกินทางใจมันโลสัเจตนาอาหาร อาหารทางใจอยากไม่รู้จักจบอยากได้น่นอยากได้นี่อยากได้นั่งอยากเป็นนั่งอยากเป็นนี่เป็นเด็กแล้วก็อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นสาววก็อยากเป็นผัวเป็นเมียเขาเป็นผัวเป็นเมียเขาแล้วก็อยากเป็นพ่อเป็นแม่เขาพอเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็อยากเป็นปู่ย่าตายายเอาเข้าไป ดีไม่ดีแกแล้วอยากหนุ่มเอาเอาคนอยากหนุ่มอยากสาวผมหงอกเอาอยากให้มันดำลงทุนไปซื้อยาย้อมผมมาอีกหัวล้านอยากให้ผมดก hey. แต่คนพูดเนี่ยก็ล้านเมืันกันแฮ่แต่ความจริงคนพูดเนี่ยอยากให้ล้านแล้วแต่หนุ่มมันไม่ล้านที่เกียจโกรน นี่มันจะล้านเท่าไหร่ก็ไม่ยอมปลูกสบายดีไม่ต้องลงทุนไม่งั้น้องจ้างเขาโกน้องจ้างเขาตัดมันแย่กตไอ้ตันหาเสือ,อาหารใจมันไม่อย่างนั้นหัวลาอยากเป็นคนผมดกเอาไปซื้อยามาปลูกผมเออจีปาถะเนี่ยเดียวว่ามันโนสันเจตนาอาหารอาหารคืออยากกินทางใจนี่มันไม่จบราคาแพงเลยเกิน ไอ้ความราถนาอย่างนี้มันเป็นตัวทุกข์มันเป็นทุกข์เรสุละ่ะอยากได้ของแพงๆนี่มันสุขแล้วมันทุกข์เอาลงว่ากันไปว่ากันไปให้ชื่นใจได้คิดกันเอาเองก็แล้วกันแล้ตอนนี้ไอ้ตัวอาหารยังไม่พอโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นโรคแต่ได้อย่าง จะเป็นโรคทางกายในด้านอายุเรเวๆก็ตามสัญญกรรมก็ตามและแถมกรรมมาโลกอีกสักอย่างก็ยังได้ข้าเช้่ไปโลกแต่ละอย่างมันเกิดกับเรามันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์ดูที่ร่างกายที alone alone ่เต็มไปด้วยความสกปรก เราปรารถนาในความสวยสดงดงามแต่ว่ามันไม่สวยมันไม่สะอาดมันสกปรกยังไม่พอหาความเที่ยงก็ไม่ได้ยังแถมความทุกข์มาเตมมัตราว่ากันยอ่อเวลามันจะหมดต่อไปก็มองเท่งสิหิวหิวไใจชอบไหมละ่ะ ท่านบุฟังชอบตายไหมความจริงความตายนี่เราหนีไม่ได้แต่ว,ว่าเราไม่ชอบก็แปลกเหมือนกันนะคนที่เกิดมาแล้วมันต้องตายแต่เราชอบชอบแล้วไม่ชอบก็ตามใจมันก็ตายเวลาจะตายก็เป็นทุกข์ที่ห่วงตัวเองไม่อยากตายห่วงสามีห่วงพัญยาห่วงบุตรห่วงพี่ดา วางน้นหวงนี่โหงนั่นใจเป็นทุกออข์ทุกข์หลายก็ยังไม่เป็นฝั่งเป็นสาฐานะก็ยังไม่ดีนี่มาตายได้คราวนี้คนที่อยู่ข้างหลังเขาจะทำยังไงเห็นไหมล่นะมันเป็นอะไรทังหลายเป็นอนัตตานี่เราพิจากันในด้านสัมผัก็ยันนี้ปัจนายาน จะไปหามันที่ไหนล่ะเอามาันตรงนี้แหละอะไรเป็นสมาะจับสมาะเป็นมิจนาคนที่เขาทำเป็นก็าทำแบบนี้ไอ้ตัวที่เราเห็นว่าสกปรกอันนี้เป็นตัวสมถะเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกขเวรนาัตาเป็นมิจนาเวลาจะเดิน่ปกรรมฐา,าน,นเขาต้องการให้มันเกลื่อนเข้าไปแบบนี้ ถ้ามันเกินก็ไปเต็มอัตราแล้วนีพผิดทายายงความเบื่อหน่ายมันก็เกิดเห็นความสุกรบกเป็นปัจจัยแล้วก็น่าเบื่อหน่ายเพราะสุกระบกแล้วยังไม่เที่ยงเป็นุกเป็นอนาาัตตาถ้าเราจะเกิดอีกจิชตชาติจิตชาติก็ต้องผูกทรมานแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีจจเลยสอนบอกว่าจงวางขันห้าเสีย อย่าไปหลงไหลฝันมันเลยมันสกรปรกมันไม่สะอาดมันไม่สวยมันเต็มไปด้วยความทุกข์มันหาความสุขอะไรไม่ได้เมื่อนีิพ่ทาย,ายังความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมากๆสังขารุกเปืขายามมันก็จะปรากฏเพราะว่าเราไม่อยากได้มัน ดูสภาว่าตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกแล้วไม่พอมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นหน้าตาไม่เที่ยงเพราะไม่ทรงตัวแล้วมันก็ทุกข์แล้วในที่สุดมันก็สหลายตัวเที่ยงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นการทรงตัวมีขึ้นในที่สุดเราก็ทรงอารมณ์ได้ดีาำรับวันนี้มันหมดเวลาไปแล้ว ขอท่านั่งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดลมหายใจเขาออกให้ทำภาวนาและพิจารณาสมาธิยาศัยจนกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่านจะวัดดี